สวัสดีครับผม ลงลิฟต์ครับผม ลงลิฟต์ครับผม มาเที่ยวครับผมมาเที่ยวครับผม เที่ยวห้างครับผมวันนี้ มาแล้วครับพี่น้องเที่ยวด้วยกันครับผม เดินดูบรรยากาศ ฮัลโหล กลับหน้ากล้องดีกว่านะพี่น้องเนาะ ไป ประมาณนี้ครับผม นะครับ เอานิดหน่อยก็พอนะพี่น้องเนาะ เราไม่ต้อง ถ่ายเยอะเนาะพี่น้อง โอ้หน้าก็ดำพี่น้องเอ้ย ครับผม มายืนอยู่ข้างรีพอร์ต เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาได้ไหมพี่น้อง นะ หน้าตาขนาดนี้พอเป็นดาราได้ไหมพี่น้อง ไปร้องเพลงอยู่ เราจะเข้าร้านอาหารร้องเพลงอยู่พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวด้วยกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ครับผม เอ๊ะ ไปทางไหน ฮะเอา วันแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับทางด้านหน้าก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ ดู เพื่อนดูเสื้อผ้าสวยๆ ครับผม แล้วก็อยู่ หน้าร้านขายรองเท้าครับพี่น้อง ไปยืนใกล้ ใกล้หุ่นเขาไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นหุ่นแล้วเขา ครับผม ก็พอได้อยู่ครับผมเนาะแต่ผมยืนใกล้มันไม่มีหุ่นผู้ชายมันมีแต่หุ่นผู้หญิงเงี้ย หุ่นผู้หญิงผมก็ ยืนใกล้ผมไม่ได้หรอกผมสูงกว่าครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดู